ทธเจ้าพระองค์นั้นก็ได้เรียกประชุมสงฆ์แล้วก็สถาปนาเรียกว่าแต่งตั้ง นะ พระสารีบุตรกับพระโมคคัลลานะ ให้เป็นอัครสาวกเบื้องขวากับเบื้องซ้าย พระพุทธเจ้าเหมือนกับว่าท่านแต่งตั้ง หมายเลขสองนะมือวางอันดับสองมือวางอันดับสามประมาณนี้พระพุทธเจ้าเป็นมือวางอันดับหนึ่ง นะเหมือนกับเป็นบุคคลที่มีเรียกว่า แต่งตั้งเพื่อให้ พุทธศาสนิกชนได้รับรู้ ในคราวนั้นภิกษุผู้เป็นปุถุชนก็โวยวายอยู่ บอกว่า ทำไมไปแต่งตั้งพระสารีบุตรทำไมไม่แต่งตั้งท่านโกณฑัญญะ ซึ่งบวชก่อนคนอื่น ดูสิว่างั้นพระพุทธเจ้านี่ลำเอียงว่างั้น พระสารีบุตรเนี่ยมาบวชทีหลังทำไมแต่งตั้งว่างั้น พระพุทธเจ้าก็เลยเรียกประชุมแล้วทีนี้ก็บอกว่า นะการที่ท่านโกณฑัญญะเนี่ยไม่ได้รับแต่งตั้งให้เป็นอัครสาวก เพราะท่านนั้น ได้ตั้งความมุ่งหมายปรารถนาเอาไว้ตั้งแต่ในอดีตชาติ ว่าท่านเนี่ยขอบรรลุเป็นคนแรก ไม่ได้ตั้งใจว่าจะเป็นใหญ่เป็นโตหรือว่าเป็นอัครสาวก ส่วนพระสารีบุตรก็ตั้งใจไว้ตั้งแต่พระพุทธเจ้าองค์ก่อนชื่อว่าพระพุทธปทุมุตตระ หนึ่งแสนกัปที่แล้ว ส่วนท่านโกณฑัญญะก็ตั้งความปรารถนาไว้ในสมัยพระพุทธเจ้าชื่อว่าปทุมุตตระเช่นเดียวกัน หนึ่งแสนกัปย้อนจากปัจจุบันเนี่ยไปหนึ่งแสนกัป กัปหนึ่งก็ไม่ใช่น้อยนะโยมท่านบอกไว้ว่า เอาแค่กระดูกของเราที่ตายแล้วตายอีกตายแล้วตายอีกเนี่ยมารวมกันทับถมกันเนี่ย ท่านบอกว่าสูงเท่ากับภูเขาเวปุละ เป็นภูเขาลูกหนึ่งที่อยู่ข้างๆกรุงราชคฤห์นี่แหละเอาคนเดียวนะไม่ต้องเอาหลายคน กัปหนึ่งนะอันนี้แสนกัป เพราะฉะนั้นเราตายแล้วเกิดตายแล้วเกิดเท่ากับ ภูเขาแสนลูกว่างั้น เอากระดูกของเราเองเนี่ย ทีนี้พระพุทธเจ้า ก็ เลยตรัสว่าประวัติอดีตชาติของ ท่านโกณฑัญญะเนี่ยท่านได้ตั้งความปรารถนาไว้เมื่อแสนกัปที่แล้ว แล้วก็ทำคุณงามความดีต่อมาเรื่อยๆต่อมาเมื่อเก้าสิบเอ็ดกัป ย้อนเก้าสิบเอ็ดอีกนะเมื่อตะกี้ย้อนไปแสนหนึ่งใกล้แล้วพระพุทธเจ้าพระนามว่าวิปัสสีได้อุบัติขึ้นในโลก มีพี่น้องสองคนชื่อนายมหาการกับนายจุลการ นะไม่ใช่พระมหาการวัดศรีนะ นะมหาการนี่คือกาละคือลอลิงเวลานะเวลามาก่อนเวลาใหญ่กับเวลาน้อยจุลการกับเวลาน้อยอย่างนี้ สองคนพี่น้องนั้น นะช่วยกันทำนาปลูกข้าวสาลีไว้ทุ่งใหญ่เลย น้องก็มีหน้าที่ไปตรวจดูว่าตอนนี้ข้าวเจริญเติบโตไปถึงไหนแล้วว่างั้น วันหนึ่งน้องก็ไปตรวจดูนาก็เห็นว่าข้าวเนี่ยกำลังออกรวง ก็เลยได้ยินข่าวว่าข้าวเนี่ย มันออกรวงแล้วมัน รวงมันเนี่ย เ, เม็ดข้าวเกิดขึ้นหรือยังก็เลยไปฉีกเมล็ดข้าวสาลีดู พอฉีกแค่นั้นแหละก็ลองเอามาชิมดูโอ้มันหวานอร่อย คิดไอเดียขึ้นมาว่าทำอย่างไรเราจะได้ ถวาย ของอร่อยนี้ให้กับพระพุทธเจ้าพระนามว่าวิปัสสี ก็เลยไปปรึกษาพี่ชายมหาการว่างั้น นะพี่ ผมอยากจะทำบุญว่างั้น ผมจะเอาข้าวนี่แหละมาฉีกฉีกฉีกแล้วก็เอามาหุงใส่เนยใส่น้ำตาลกรวดน้ำตาลก้อน นะน้ำอ้อยน้ำผึ้งแล้วก็ปรุงเขาเรียกว่าเป็นข้าวยาคู นะคือเอาข้าวที่ ยังเป็นน้ำนมอยู่ พี่ชายก็บอกว่าไม่ได้ นะไม่มีใครเขาเคยทำหรอกเขาก็ต้องรอให้ข้าวมันสุกแล้วก็ค่อยเกี่ยวนั่นแหละว่างั้น นะน้องก็บอกว่าพี่ผมอยากทำบุญนะอยากทำบุญกับพระพุทธเจ้าด้วย พี่ชายก็ทนรบเร้าน้องชายไม่ไหว ก็เลยถ้าอย่างนั้นก็ได้แบ่งที่นาคนละครึ่งนี่ หลังจากนั้นก็ไปเกณฑ์เพื่อนๆมาแล้วนายจุลการน้องชายนะ ไปเกณฑ์เพื่อนๆมาช่วยกันเกี่ยวเอาข้าวแล้วก็มาฉีกฉีกฉีกข้าวกำลังเป็นน้ำนมอยู่พอดี หลังจากนั้นก็เอามาปรุงด้วยน้ำผึ้งน้ำอ้อยน้ำตาลกรวด หอมหวานแล้วก็ไปถวายพระพุทธเจ้า หลังจากถวายเสร็จแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐาน นะ ธรรมะอันใด ที่พระพุทธเจ้าได้บรรลุ ขอให้ข้าพเจ้าได้บรรลุตามด้วยเถิดว่างั้นพระพุทธเจ้าก็ล่วงรู้คำอธิษฐานในใจ เอวังโหตุขอให้เป็นเช่นนั้นเถิดว่างั้นพระพุทธเจ้าก็บอกอย่างนี้ ทีนี้ แค่นั้นยังไม่พอนะ ความที่ตัวเองเคยตั้งปณิธานไว้ตั้งแต่เมื่อแสนกัปเจอพระพุทธเจ้าองค์ไหนองค์ไหนความจำนี้มันไม่เลอะเลือนไปความจำเนี่ยยังไม่หายไปก็มาปรากฏขึ้นอีกนะ ก็ ความตั้งใจแบบขอให้ข้าพระพุทธเจ้านั้น ไปบรรลุในสมัยพระพุทธเจ้าองค์ไหนก็แล้วแต่ได้บรรลุก่อนคนอื่นนะพระพุทธเจ้าก็เอวังโหตุอีกเหมือนกัน ขอให้เป็นเช่นนั้นเถิด อย่างนี้ ทีนี้พอถึงคราวที่ ข้าวเนี่ยเริ่มแก่ขึ้นมาไม่เป็นน้ำนมแล้ว เอาอีก นะขนาดไปเกี่ยวข้าวมาจนไอ้เรียกว่าแหว่งไปแล้วนะแต่ ข้าวนั้นกลับคืน เต็มเหมือนเดิม เนี่ย จะ เป็นที่มาของคำว่าธรรมะย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมบางคนเนี่ยบอกอุ้ยฉันทำบุญไม่ได้หรอกฉันเองนี่ยังยากจนอยู่เลยฉันจะไปทำนู่นทำนี้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ใช่ยิ่งทำยิ่งได้ หลังจากนั้น ก็เลยเอามาทำเป็นข้าวเม่า นะทำบุญอีก เกี่ยวข้าวก็ทำบุญอีก นะ เขาเรียกว่าทำขเน็ตขเน็ตก็หมายถึงว่าพอเกี่ยวเสร็จแล้วก็ รวงข้าวเป็นฟ่อนๆก็มากระจายตากให้มันแห้ง หลังจากนั้นก็ มัดรวงข้าวเป็นฟ่อนนะทำฟ่อนข้าวก็ทำอีก นะขึ้นล้อมนะเอาไปขึ้นลานนะแล้วก็ตั้งเป็นลอมข้าว ขึ้นมา ก็ทำอีก นะนวดก็ทำอีกนะ พอเอาข้าวขึ้นเล้า ก็ทำอีกโอ้โหสีข้าวครั้งแรกตำตอนสมัยแต่ก่อนเขาตำเอา นะ พระอาจารย์เนี่ยไม่ทันแล้วตอนตำข้าวเนี่ยนะ มีป้าๆบางคนสงสัยยังทันอยู่ พระอาจารย์เนี่ยทันแต่ตอนตำข้าวเม่า ตำข้าวเม่าเนี่ยต้องไปคั่วนิดหนึ่งก่อน แล้วก็ค่อยมาตำคั่วให้นิ่มๆแล้วก็มาตำหลังจากนั้นก็มาฝัดนะอย่างนี้ยังยังเคยเห็นอยู่นะตอนเด็กๆเนี่ย นะ หลังจากนั้น ก็เอาไปทำบุญกับพระพุทธเจ้า ทำอย่างนี้ถึงเก้าครั้งหลังจากที่ ทำนาหนึ่งครั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ เรียกว่าตอนข้าวเป็นน้ำนม แต่ทุกครั้งที่ไปเกี่ยวข้าวเนี่ยเกี่ยวหมดเลยนะเอามาทำหมดเลยข้าวก็ขึ้นมาใหม่ขึ้นมาใหม่ออกรวงเหมือนเดิมอีก เลยเป็นที่แปลกใจ นะทีนี้พระพุทธเจ้าพระองค์ก็ตรัสถึงอย่างนี้ก็ตรัสเป็นพระคาถาว่า ธัมโมหเว รักขติธัมมจาริง บอกว่าธรรมะ ย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม นะดังนั้นพวกเราในฐานะที่เป็นลูกศิษย์พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยัง พวกเรานั้นศรัทธาท่านแล่นตามท่านท่านบอกว่าให้ทำอย่างนี้นะอย่างนี้นะทำสมาธินะปฏิบัติธรรมรักษาศีลใส่บาตร ก็ถือว่าเป็นผู้ประพฤติธรรมเช่นเดียวกันไม่ละเลยคำสอนของครูบาอาจารย์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดังนั้นเราจึงมั่นใจว่าธรรมะย่อมรักษาเรา ต่อให้ว่าเราเองทั้งหลาย อาจจะประสบอุบัติเหตุเพศภัยร่างกายเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นเรื่องธรรมดา สักวันหนึ่งเราก็จะต้องเจอสิ่งที่เรียกว่าเป็นกรรมในอดีตกรรมถึงแม้ว่าเราไม่ได้ทำกรรมอะไรมาแต่ร่างกายเราก็มีการชรามีการแก่มีการเจ็บและวันหนึ่งเราก็ต้องจากโลกนี้ไปแต่ด้วยความมั่นใจว่าเสบียงธรรม ที่เราได้ทำไว้แล้วพระอาจารย์หลวงพ่อแนะนำให้เราทำแล้ว สร้างสถานที่ใหญ่โต เป็นเหมือนมรดกมูลค่านับไม่ถ้วนไว้ให้แก่พวกเราก็ขอให้พวกเราได้มาใช้สถานที่แห่งนี้ ให้เป็นประโยชน์สูงสุด มาบ่อยๆทำบ่อยๆนะเหมือนกับ ท่านโกณทัญญะนี่แหละ แล้วท่านโกณทัญญะนั้นท่านก็อธิษฐานจิตว่าได้บรรลุธรรมเป็นคนแรกก็จริงๆก็ได้บรรลุธรรมเป็นคนแรกเลยในสมัยพระพุทธเจ้าของพวกเรานี้ ส่วนพี่ชายนั้น นะ ก็ได้ไปบรรลุธรรมเป็นคนสุดท้ายในสมัยพระพุทธเจ้าของเรานะชื่อว่าสุภัททะนะซึ่งเป็นสุภัททะมานพหรือสุภัททะ เอ่อเป็นพราหมณ์เนี่ยก็ได้ไปบรรลุจริงๆแต่บรรลุท้ายสุดอย่างนี้ธรรมะในวันนี้ก็เป็นข้อคิดให้แก่ญาติโยมนะขอให้ญาติโยมทั้งหลายได้นำไปพินิจพิจารณาขอให้ทั้งทั้งหลายนั้นจงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติจงทุกท่านทุกคนเทอญเจริญพร
สา